สวัสดีค่ะ พบกับป้าปุ้มเช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าปุ้มก็จะมาท่าเด็ดของเพลงรักคนขี้เหร่ของฝนธนสุนทร ซึ่งเป็นท่าไลน์แดนซ์ของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะป้าปุ้มก็ขออนุญาตอาจารย์นิรันดร์จันน้อยด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ เช่นเดิมค่ะป้าปุ้มก็จะเริ่มจากด้านหลังนะคะเพื่อจะง่ายต่อการฝึกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เริ่มด้านนี้นะคะปลายเท้าหนึ่งส้นเท้าสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด ถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเริ่มที่นี้นะคะปลายเท้าหนึ่ง สองส้นเท้าสามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดถอยหลังหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดทีนี้นะคะ หนึ่งสองสามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะไปฝึกกันนะคะไม่ยากนะคะ สวัสดีค่ะ